เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะคะ และก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอของดิฉันนะคะ ดิฉันนางสาววิกานดาศรชัญาติเลขที่ สามสิบห้า วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยที่หนึ่ง เรื่องจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ เวลา หกสิบ นาที สอนสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญานะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถรู้จำนวน หนึ่งถึงสิบ สอง นักเรียนสามารถนำก้อนหินนะคะไปใส่ในแก้วตามลำดับจำนวน หนึ่งถึงสิบ ได้อย่างถูกต้องนะคะ สาม นักเรียนสามารถจับคู่จำนวนตัวเลขที่เหมือนกันได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ หนึ่งนะคะก็มีที่คีบน้ำแข็งนะคะ ไว้สำหรับคีบก้อนหิน สองนะคะ มีก้อนหินนะคะ สามนะคะ มีจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ นะคะ สี่นะคะ ก็มีแก้วจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ วางเรียงนะคะ ค่ะสำหรับกระบวนการเรียนรู้นะคะ ขั้นนำนะคะ หนึ่ง ครูก็จะพูดสนทนาซักถาม ทักทายนักเรียนก่อนนะคะ เช่น สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนคนไหน รับประทานอาหารเช้ากันมาบ้างคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สองนะคะ ครูจะพานักเรียนร้องเพลงจับปูม้า โดยครูจะร้องเพลงให้นักเรียนฟังก่อน แล้วให้นักเรียนร้องเพลงตามครูนะคะ เพลงจับปูม้านะคะ ก็มีเนื้อเพลงดังนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับปูม้ามาได้หนึ่งตัว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยปูมันหนีบฉันต้องส่ายหัว ฉันกลัว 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 ปูมันหนีบฉันที่หัวแม่มือ ปูมันหนีบฉันที่หัวแม่มือ ต่อไปนะคะก็จะมีท่าประกอบในการร้องเพลงในครั้งนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับปูม้ามาได้หนึ่งตัว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยปูมันหนีบฉันต้องส่ายหัว ฉันกลัว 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 ปูมันหนีบฉันที่หัวแม่มือ ปูมันหนีบฉันที่หัวแม่มือ ค่ะสำหรับหลังจากที่ครูได้ร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบไปแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำท่าประกอบและก็ร้องเพลงไปพร้อมๆกันกับครูนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการ ขั้นสอนนะคะก็มีอยู่ดังนี้นะคะหนึ่งนะคะครูจะนำตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะมาให้นักเรียนดูนะคะโดยครูจะพูด จำนวน หนึ่งถึงสิบให้นักเรียนฟังก่อนนะคะแล้วให้นักเรียนพูดตามครูนะคะเช่น หนึ่ง สองอย่างนี้เป็นต้นนะคะเรียงตามลำดับจำนวนนะคะจนเสร็จ หมดทุกตัวนะคะค่ะเมื่อนักเรียนรู้จักจำนวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรม ก้อนหินแสนสนุกนะคะโดยครูจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะแล้วค่อยให้นักเรียนทำตามที่ครู ทำให้ดูนะคะ ซึ่งกิจกรรมก้อนหินแสนสนุกนี้นะคะ ก็มีอยู่ว่า ค่ะโดยครูนะคะจะให้นักเรียนนำที่คีบน้ำแข็งนะคะมาคีบก้อนหินในกล่อง นะคะ เช่น กล่องที่หนึ่งแก้วที่หนึ่งก็คีบหนึ่งก้อน แก้วที่สองก็คีบสองก้อนนะคะ โดยก่อนหน้านั้นนะคะครูก็จะบอกจำนวนตัวเลข หน้าแก้ว นะคะตามลำดับจำนวนที่ข้าพเจ้าใช้ที่คีบน้ำแข็งนะคะก็เพราะว่า เด็กสามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ด้วยนะคะเมื่อเมื่อเรา คีบอย่างนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่ได้ทำกิจกรรมก้อนหินแสนสนุกไปแล้วนะคะต่อไปนะคะครูก็จะให้นักเรียนจับคู่กันสองคนนะคะเพื่อที่จะมาทำกิจกรรม จับคู่จำนวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ โดยครูจะทำให้เด็กดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ซึ่ง กิจกรรมจับคู่นี้นะคะก็จะบอกเด็ก ก่อนอื่นก็จะให้เด็กดูนะคะนี่คือเลขเลขหนึ่งแล้วให้เด็กนะคะนำตัวตัวเลขหนึ่งมาจับคู่กับจำนวน เลขหนึ่งนะคะ เลขสอง เลขสองนะคะก็จะมาจับคู่กับเลขสอง ทำแบบนี้ไปตามลำดับนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะครูนะคะก็มาตรวจสอบดูนะคะว่าเด็กจับคู่ระหว่าง จำนวนแต่ละจำนวนได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ค่ะสำหรับขั้นสรุปนะคะ ครู จะชูบัตร จำนวนตัวเลขให้นักเรียนดูนะคะแล้วสุ่มถามนักเรียนนะคะว่า เลขอะไรคะ เช่น เลขอะไรคะนักเรียน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียน ที่นักเรียนได้เรียนมานะคะ ว่านักเรียนมีความเข้าใจหรือไม่นะคะ ค่ะ กระบวนการวัดผลประเมินผลนะคะ หนึ่ง จะสังเกตจากการ จับคู่จำนวนนับนะคะ อย่างเช่น เลขหนึ่งนะคะ ก็จะจับคู่กับเลขหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กทำได้หนึ่งในสามครั้งนะคะ ก็จะถือว่าผ่าน สองนะคะ สังเกตจากการตอบคำถามของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนตอบคำถามได้ถูกต้องหนึ่งในสามครั้งนะคะ ก็ถือว่าผ่านค่ะ ค่ะ สำหรับการนำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ของข้าพเจ้านะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย